ที่ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานธกสจังหวัดเพชรบูรณ์นายทวีรัตน์พิทักษ์อนนบผู้อำนวยการธกสจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงการเตรียมการจัดงานจับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ เวทีกลางงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์โดยนายทวีรัตน์พิทักษ์อนนบผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าธกสจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดให้มีการจัดงานจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคสมุดบัญชีเงินฝากเล่มสีแดงในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ เวทีกลางงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์โดยกำหนดเริ่มงานตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปในการนี้ได้รับเกียรติจากนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการจับรางวัลซึ่งมีมูลค่าถึง สิบสี่ล้านสามแสนบาทประกอบด้วยรางวัลที่หนึ่งรถยนต์อเนกประสงค์ยี่ห้อ Ford Everest มูลค่า หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจำนวนหนึ่งคันรางวัลที่สองรถยนต์กระบะ Ford Ranger มูลค่าคันละ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจำนวนสิบสี่คันรางวัลที่สามสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวน หนึ่งพันสองร้อย เส้นนอกจากนั้นยังมีการจับรางวัลพิเศษสำหรับผู้ร่วมงานและอยู่ในงานโดยมีทองคำหนักสองสลึงหนึ่งรางวัลทองคำหนักหนึ่งสลึงสิบรางวัลมอบให้อีกด้วยนอกจากการจับรางวัลแล้วภายในงานยังมีการจัดบูธให้เกษตรกรและผู้ร่วมงานร่วมกิจกรรมรับรางวัลต่างๆเช่นบูธของธกสให้บริการเพิ่มคุณค่าผลิตภัณฑ์ดิจิตอลเชิญชวนดาวน์โหลด A-Mobile ผลิตภัณฑ์ธกสสมัครทำ เอ ที เอ็ม หรือเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม ปกติเป็น เอ ที เอ็ม Chip Card เปิดบัญชีหรือฝากเงินเพิ่มในบัญชีทวีโชคการออกร้านโดยลูกค้า เอส เอ็ม เอ อี ธนาคารเช่นกาแฟจานรินเขาค้อหญ้าหวานสมุนไพรเพื่อสุขภาพวังโป่งและร้านค้าสกตนำผลิตภัณฑ์สินค้ามาจำหน่ายและเกษตรกรสามารถรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยการฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคเล่มแดงสามารถฝากได้ทุกคนทุกเพศทุกอาชีพและฝากได้ที่ธกสทุกสาขาและหากมีเงินฝากตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลกับธกสในจังหวัดปีละสองครั้งคือเดือนมกราคมและเดือนกรกฎาคมนอกจากนั้นยังได้ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ระดับประเทศในเดือนกุมภาพันธ์อีกหนึ่งครั้งด้วย
ครับ สำหรับการจัดงานออมทรัพย์ทวีโชคของธกสใน ครั้งนี้เราจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ งานมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ ในครั้งนี้เนี่ย ธกสมีเงินรางวัล ที่จะมอบโชคให้กับลูกค้าทั้งหมด สิบสี่ล้านสามแสนบาท รางวัลที่หนึ่ง เป็นรถยนต์ Ford Everest หนึ่งคันครับมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ส่วนรางวัลที่สองเป็น รถกระบะ Ford Ranger สิบสี่ คัน ครับ ส่วนรางวัลที่สามเป็นทองคำเส้นละหนึ่งสลึงทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เส้น รวม ในครั้งนี้เนี่ยเราจัดหาของรางวัลให้กับผู้ฝากเงิน สามรางวัล มูลค่าทั้งหมด สิบสี่ล้านสามแสนบาทครับ สำหรับเงื่อนไขในการที่จะ มีสิทธิ์รับรางวัลในครั้งนี้ก็จะต้องเป็นผู้ที่ฝากเงินตั้งแต่ก่อนวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือก่อนจับรางวัล ในครั้งนี้อย่างน้อยสามเดือน แล้วก็ต้องมีเงินฝาก อย่างน้อย สองพัน บาท ทุก สองพัน บาทก็จะได้คูปองชิงรางวัลหนึ่งใบ นะครับ แล้วก็ถ้า มียอดเงินฝากถึง ห้าพัน บาทในเวลา ห้า เดือน ก็จะมีสิทธิ์ได้รับคูปองเพิ่มขึ้นอีก สามใบ นะครับ ในการจับรางวัลครั้งนี้ เราจะใช้ การ จับเป็นลูกปิงปองเพื่อที่จะ มอบรางวัล รถให้กับ ผู้ฝากเงินนะครับโดยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเรามี ลูกปิงปองหนึ่งร้อยลูกโดยที่ สัดส่วนมาจากยอดเงินฝากของ ทุกสาขาในจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับก็ คำนวณสัดส่วนมาแล้วก็จะมีลูกปิงปองทั้งหมดหนึ่งร้อยลูก ในงานนี้ก็จะมีรางวัลให้กับผู้ร่วมงาน ซึ่งอาจจะไม่ใช่ผู้ที่ ฝากเงินกับธกสแต่เป็นผู้ที่มาทำธุรกรรม ทางการเงินกับธกส ใน ในงานวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ก็จะมีทองคำแจกให้กับผู้ร่วมงานอีก สิบเอ็ด เส้นครับแต่ต้องเป็นผู้ที่อยู่ในงานส่วนผู้ที่ฝากเงินกับธกสที่ได้ชิงรางวัล สิบสี่ ล้านบาทอันนั้น ไม่จำเป็นต้องอยู่ในงาน นะเราจะมีหนังสือแจ้งให้กับผู้ฝากเงินที่ได้รับรางวัลว่าท่าน โชคดีได้รับมันกับทางธกส แล้วก็จะส่งมอบให้กับ ผู้โชคดีถึงบ้านเลยครับ